างกันแบบร้อนอุเชยมาละ
โอ้ยจ้า
อุจ้า
โอ้ยจ้า โอ้ยจ้า
จีนเด้ละหอมเลย อ๋อ
อ้วน
กินเอาเลย จริงเหรอ เฉยโซย
เบอร์สองพาโดดหน่อย
กดมาเลย
หน่อยเบอร์สอง
ครับผม กรอบ ไม่น่าถึงกรอบ งั้นลงนี่ก็ได้กรอบ
พี่ซีดจะพาเราไปตีใครครับ
ตอนแรกว่าจะไปมันก็ได้โคโคน
อืม พี่ซีดนำเลยเดี๋ยวผมตามไปชุบ
โอเค
<laughs>
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวต้องดูอ่ะ โอเคโอเคเชียบ เดี๋ยวต้องใช้รถเข็นละเดี๋ยวถ้า
เรียกเรียกปอดตึงเลยมั้ง
เฮ้ย ร่วมกตัญญูดีกว่า เราต้องอุดหนุนพี่บิน เฮ้ย
โอ้โหบ้านข้างหลังมีปืนอยู่แค่
มีใครมาบ้างไหมไม่ถึงมีคู่
ไม่เห็น
ไม่มีนะ ตกลงโพลเป็นของเราเหรอ
ไม่เห็นใช่ ไม่เห็นใช่ว่าไม่มีนะ มีเสียงตีนอยู่แปลก
นั่นไง
ๆอ้วน
อืม
นั่นมาแล้วมาแล้วทางนี้มาแล้ว มีตัวผมยังไม่มีปืนเลย
เดี๋ยวรวมๆกันไว้ก่อน
เอาแล้ว
เบอร์หนึ่งจัดไปแล้ว
ใครไม่รู้วิ่งวิ่งมาแถวนี้
I got supplies.
I got supplies.
ปั้นหน่อย อืมมีอะไรให้กูเลย
เยอะ
ปั้นอยู่ไหนวะ
อยู่ อยู่แถวในโพนี่แหละ
มันมาตรงหัวใจตรงกูนะมีสโคปสามสโคปสี่ มีระเบิด มีจรวดมีเรือดำน้ำ
โอ้
อืม
เสียงปืนที่ไหนวะ
ไอ้เรือดำน้ำตอนนี้ตอนตอนนี้แม่งตอนแรกว่าจะได้ลำสองสามเฮียโดน ลุงกูบอกเบรกก่อน ยังไง
อยู่ที่มึงใช่ไหม เดี๋ยวไปถึงมึงบอกอยู่บ้านนู้นอีก
มาเด้อ มาเด้อ
อยู่บ้าน
เนี่ย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ยแม่งมันแอบอยู่นี่มันหมอบอยู่ชิบหายเอ้ย
เอา
ไปแล้ว
ไปไหน
จบแล้ว
ตัวเดียวเลยมันเก็บของผมอยู่ มันหมอบอยู่
อ๋อ เอ๊ะ
เสียงสึงก็ไม่ได้ยินเลย
อ๋ออ๋อ
นู่นนู่นนู่นวิ่งวิ่งอยู่วิ่ง อยู่
Watch out!
ลบ รถนี้
Marked a location. Marked a location.
อ้อมขวาครับอ้อมขวาไป ไหนวะอยู่ใน
ตัวเดียวเลย
ใจเย็น
ในบ้านเหรอ
อ้วนมันไม่ตัวเดียวหรอกใจเย็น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 
ใช่ตรงนี้เป็นบอล ล้างรถนี้ล้างรถ
Watch out!
เอา
โอ้ยชิต
ว่าแล้ว
ตัวเดียวกันแหละ
ที่บ้านนี่ที่บ้าน ในบ้านนี่
Marked a location.
วิ่งมาแล้ว
มาแล้วมันเข้ามาแล้ว
วิ่งมาแล้วไม่ทันแล้วล่ะ นี่แหละ ตัวหานี่แหละมันได้ชุดเรามาด้วยมั้ง
อยู่ในบ้านนู้นเหรอ
อยู่ในบ้านนั่นแหละบ้านเบอร์สามอ่ะ
โอ้ยไปตามกูมาแล้ว
มาละมาละ
ไอ้สัตว์ไม่ทัน
โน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 นี่
เข้าบ้านไปแล้ว นั่นไงนั่นไงอยู่ชั้นโอ้หลังคา
โอ้
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
โอ้ย โอ้โห
บอกแล้วมันเต็มที่ รอไฟปัน
อือฮึ
Let's go ไป ไป
อ้าว
นายดูกูได้ตัวหนึ่งแล้วนะเว้ย ได้สี่แปดชั่วโมงเงี้ยวะ กิโล
อืม
เด็กอ้วน
มีอะไรมันก็พูดมาเรียกนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มาลงนี่มา เอาลมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตรงไหนก็ได้ที่เวลายิงกันแล้วมึงไปช่วยเขายิงอ่ะ
เอ้ย ดู damage
อื
Attack the mark.
ม damage อีกแล้ว ไปไปไปไหนก็ไป
Enemy down.
เขาบอกอันนี้มีจิ้มแจ่ว
Thank you.
หนึ่งตัว ทำไมมันลอยแปลกๆวะลมนั้น
ไป ไม่มีปืน ไม่เอากระสุน กระโขบไม่เอา แม็กปืนไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยไม่มีปืน เป็นคนวะ
เสียงปืนน่าจะเป็นคน
Marked a location.
อุ้ย
เพื่อนมึงนะอ้วน
Someone has been here.
อ้วนบ้านกูมีหมวกสอง
Someone has been here.
อยู่ไหนวะชั้นสองอะ
Marked a location.
ไม่เห็นตัวได้ยินแต่เสียงปืน
เอ้ยมันมีคนอยู่บนไอ้ศาลาริมน้ำอะ
ที่ไหนวะศาลาริมน้ำ
ไอ้ไอ้ตรง
ทิศก็ได้
Enemies ahead! Marked a location. Defend the mark.
ไปทุบคนนะ
Help! Help!
เพื่อน เดี๋ยว ชุบยังเพื่อน อ๋อชั้นไหนวะนะ
ทุกห่าเลยนะกู
ชั้นไหนวะนะ
กูวิ่ง กูวิ่งขึ้นมาชั้นบนไม่ต้อง
กูกระโดดไป
Attack the mark.
ไปไหนวะนะ
จอดรถข้างหลัง
Marked a location. Enemies ahead!
วิ่งเข้าบ้านอีกหลังแล้ว
ยังไงอะ
I got supplies. Enemies ahead!
บนบ้านหรือหลังบ้าน
มันวิ่งอยู่รั้วข้างหลัง
อ๋ออ้อมมาละอ้อมมาหลังบ้านฟ้า บ้านนี้
Enemies ahead!
มันมีตัวเดียวบอกวะ
ไม่รู้อะ
ไม่ล่อวะ
ไปดิ มึงก็เข้าไปดิ
อะไรปะ
โอ้ปาระเบิดติดหน้าต่าง ไป
จ้ะ
<laughs> มามาอยู่นี่นี่ไปไหน Thank you อยู่กลางวงเลย
มึงไม่ต้องมาเฉยฉายกัน
อ้าวไปแล้วเพื่อน ว่าจะไปช่วย
โอ้
ไอ้สัตว์โดดมาโดนเลย หอมมึงอะไร
เออกูด้วย
ตัวเดิมใช่
ด้วย อยู่ชั้นสอง มันปลุกกลับอยู่มันกำลังจะขึ้น
ข้างนี้ ข้างนี้ก็มี
วิ่งออกซ้ายแล้ว กักอยู่ข้างบนอยู่
Marked a location.
อ้าว
เออนั่นมันอยู่ตรงรั้ว
จะบอทเองจะมาแจมอีก เหี้ย
มันอยู่ตรงรั้วไป